สวัสดียามเย็นอีกครับ สวัสดีตอนเย็นเย็น สี่โมงกว่าแล้วครับ วันนี้ไม่มีแดดด้วย สี่โมงกว่าแล้ว มีเวลาชั่วโมงเดียวเอง ชั่วโมงกว่าๆมืดแล้ว นู่นครับ ที่เดิมครับ ไปที่เดิมกันก่อนครับ เดี๋ยวลองส่องดูนกในท้องนาเนี่ย นกอันเนี้ย นกเจ้าอะนกเจ้าอะนกกระยางกอกก็แล้ว เห็นหลายตัวอยู่นะ สามสิบเมตรเนี่ย ยิงไปกระโปะเลยแหละ ไปหายิงนกเขาดีกว่าครับ นกเขาใหญ่ครับ อุ้ยแต่บังครับ โอ้ยบังครับยิงไม่โดน โอ้ย จะโดนปีก ไม่อยู่ครับ เสียดายเสียดายมันบังครับ ผมออกมาแล้วครับ จากตรงนู้นน่ะ ออกมาเฝ้าแปลงผักครับนกพิราบมันกวนครับ นกเขาชวาเยอะ ออกมาเฝ้าตรงนี้ก่อน หว่านผักคะน้านะ เห็นไหมครับ เกือบห้าสิบเมตรนะ ไกลอยู่นะ ไม่โดน ไม่อยู่ครับ นกเขาใหญ่ เรียบร้อยครับ ร้อย ไปดูสิ ดูสิ เกือบห้าสิบเมตรอยู่แล้วตัวเนี้ย ไกลอยู่นะ อุ้ยโอ้โหบินออกเพียบเลย แต่คิดว่าโดนนะ ไอตัวแรกบินไม่อยู่ เฮ้ยเจอแล้วครับ น่าจะโดนปีกครับ นี่ครับ เขาใหญ่ครับ อยู่ใกล้ๆเลย ยิงไปสอง ได้หนึ่ง อีกตัวน่าจะโดนเฉียด บินเฉยเลย